สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเนอีกแล้วนะคะ ที่ปรึกษาการขาย ฟอร์ด ออโต้แกลเลอรี่ ปทุมธานีนะคะ วันนี้นะคะได้มีรถนะคะเป็น DBL นะคะ เป็นรุ่นFX4 นะคะ วันนี้จะมารีวิวรถสวยๆ ให้ลูกค้าชมกันนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ
ค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นรุ่นนะคะ FX4 นะคะ ราคาจะอยู่ที่ 919,000 บาทนะคะ จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ รุ่นนี้นะคะ เริ่มจากด้านหน้านะคะ ด้านหน้านะคะจะเป็นกระจังหน้านะคะ ซึ่งจะเป็นกระจังหน้าจากโรงงานนะคะ ในรุ่นของ FX4 จะเป็นกระจังหน้าแบบนี้เลยนะคะสำหรับคำว่า Ranger นะคะ ที่เป็นตัวอะคริลิกสีขาวนี้นะคะ เราติดตั้งเพิ่มเติมนะคะ ตรงนี้นะคะดูนะคะ ค่ะ ส่วนด้านล่างนะคะก็จะเป็น กันชนด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นทำสีดำเงามานะคะ พร้อมกับ ไฟตัดหมอกนะคะ ซึ่งจะเป็นไฟตัดหมอกด้านหน้าแบบนี้นะคะ สำหรับไฟหน้านะคะ ก็จะเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ ในรุ่นนี้นะคะ สำหรับด้านข้างนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็น คิ้วล้อนะคะ คิ้วล้อวันนี้เราใส่เป็นคิ้วล้อแบบเรียบนะคะ ขนาด 6 นิ้วนะคะ แต่เราไม่ใส่แบบมีหมุดนะคะ ถัดมาค่ะ ล้อแม็กค่ะ ล้อแม็กจะเป็นล้อแม็กขนาด 18 นิ้วนะคะ อันนี้นะคะจะมาจากโรงงานนะคะ อันนี้จะเป็นแบบเดิมๆเลยนะคะ ก็จะเป็นสีดำแบบนี้นะคะ เป็นสีดำเงามาแบบนี้นะคะ ส่วนด้านข้างนะคะ ก็จะมีสติกเกอร์นะคะคำว่า FX4 นะคะ พร้อมบันไดข้างนะคะ สีดำจากโรงงานนะคะ แข็งแรงทนทานนะคะ ใช้งานได้ดีนะคะ สำหรับสติกเกอร์นะคะ ลูกค้าก็ติดตั้งสติกเกอร์นะคะ เป็น Ranger นะคะ แบบนี้เพิ่มเติมนะคะ ส่วนด้านบนนะคะ เราติดตั้งเป็นราวหลังคานะคะ ราวหลังคานะคะ วันนี้เราเลือกเป็นสีดำนะคะ จะเป็นดำล้วนแบบนี้นะคะ ส่วนครอบต่างๆนะคะ ชุดครอบต่างๆจะมา ถ้ามาจากโรงงานก็จะอยู่เป็นแก้มข้างนะคะ จะเป็นสีดำเงาแบบนี้นะคะ ก็จะมีคำว่า 2.2 นะคะ 6 ออโต้ก็คือเป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ 6 สปีดนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นครอบกระจกนะคะ ครอบกระจกตรงนี้จะเป็นสีดำเงานะคะ พร้อมไฟเลี้ยวนะคะ ที่กระจกมองข้างนะคะสำหรับฟิล์มนะคะ คันนี้นะคะ เราติดเป็น 60% รอบคันนะคะ เป็นฟิล์มเซรามิก AA เซรามิกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันนะคะ ด้านหลังนี้นะคะก็จะเป็น Roll bar ค่ะ roll bar นะคะ อันนี้จะเป็น roll bar เหล็กสีดำนะคะ พร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 ด้านบนนี้นะคะ อันนี้นะคะก็จะมาจากโรงงานเลยนะคะ นี่จะเป็นติดตั้งมาจากโรงงานนะคะ พร้อมกระบะ liner นะคะ ที่เป็นกระบะ liner แบบไม่มีขอบแบบนี้นะคะ ซึ่งจะออกแบบมาเพื่อดูแบบสปอร์ตแล้วก็ดูสวยงามมากยิ่งขึ้นนะคะ สำหรับด้านหลังนะคะ ก็จะติดตั้งในส่วนของครอบนะคะ ครอบก็จะเป็นครอบ มือเปิดนะคะ ฝาท้ายนะคะ สีดำด้านตรงนี้นะคะคำว่า Ranger นี้เราติดเพิ่มนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ มือเปิดนะคะ เราก็ อันนี้จะเป็นสีดำเงานะคะ มาจากโรงงานนะคะ นี่ค่ะแบบนี้ ส่วนด้านหลังนะคะ ก็จะมีเป็นเซ็นเซอร์ถอยหลังทั้งหมด 4 จุดนะคะแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ สำหรับด้านท้ายนะคะ ไฟค่ะครอบไฟนะคะ ตรงนี้นะคะเนก็ใส่เป็นครอบไฟนะคะ เป็นสีดำด้านนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรอบๆคันนะคะ เป็นยังไงบ้าง สำหรับราคานะคะ สอบถามเข้ามาได้นะคะ 919,000 บาทนะคะ ในรุ่นนี้นะคะสำหรับด้านในนะคะ ภายในนะคะก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ สีดำนะคะ เดินด้ายสีแดงจากโรงงานเลยนะคะ แบบนี้นะคะ ซึ่งก็จะเป็นเอกลักษณ์เฉพาะ FX4 นะคะ ที่ทำการ ใส่มาจากโรงงานเลยนะคะ แบบนี้นะคะ เดินด้ายสีแดงค่ะ นี่ค่ะ ไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัตินะคะ ที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัตินะคะ พร้อมกระจกนะคะ ตรงนี้จะเป็นกระจกตัดแสงนะคะ กระจกมองหลังตัดแสงให้อัตโนมัตินะคะ มาพร้อมจอค่ะ จอก็จะเป็นจอขนาด 8 นิ้วนะคะ แบบนี้เลยค่ะ พร้อมระบบสั่งการด้วยเสียงนะคะ เป็นภาษาไทยแล้วก็เมนูเป็นภาษาไทยนะคะ ในรุ่นนี้นะคะ เกียร์นะคะก็จะมาในเกียร์อัตโนมัติแบบ 6 สปีดนะคะ นี่ค่ะ ภายในกว้างนะคะ นั่งสบายค่ะ ราคานี้สุดคุ้มนะคะ สอบถามเข้ามาได้สำหรับโปรโมชั่นนะคะ นี่ค่ะ ด้านหลัง ห้องโดยสารกว้างนั่งสบายค่ะ บริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงนะคะ แล้วก็ รับประกัน 3 ปี 100,000 โลนะคะ บริการ Roadside Assistance นะคะ แล้วก็ ฟรีค่าแรงเช็คระยะ 5 ครั้งนะคะ ก็วันนี้ก็ขอจบการรีวิวนะคะ ในรุ่นของ FX4 ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ